เบิ่งพี่น้องเบิ่งฝายน้ำล้นบ้าน อันนี้มา บ้านหนองสระ ไปไป เป็นจะได้อยู่บ่นั่น ได้อยู่บ่ ค่ะมื้อนี้พามาเบิ่งสวนไอ้ของเอื้อยเพิ่นอยู่บ้านหนองสระเนาะค่ะอำเภอบ้านหนองสระ ตำบลดอกลำอำเภอปทุมรัตน์จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งเพิ่นเฮ็ดสวนไอ้ไร่นาสวนผสมโคกหนองนาในเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือป่าแตง ป่าแตง พี่น้องเอ้ยเบิ่ง เบิ่งเพิ่นนะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเบิ่ง ป่าแตงมันทันได้เป็นหน่วยนะพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นกำลังปลูกเอื้อยเพิ่นว่าเพิ่นกำลังปลูก เบิ่ง อันนี้คือหนองสาเพิ่น เพิ่นก็สิสูบน้ำมาจากนี่เนาะพี่น้องเห็นบ่ นี่เพิ่นก็สิสูบน้ำมาจากนี่ เบิ่งอันนั้นคือธงเขา อันนี้คือต้นหยังเนาะพี่น้องนี่ คือต้นอันนี้คือต้นบักม่วงค่ะต้นบักม่วง พามาเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศรอบๆป่าแตงบ่ทันเป็นหน่วย เพิ่นเฮ็ดโคกหนองนาใน เบิ่งอันนั้นคือต้นหยังพี่น้องพู้นน่ะ คือต้นหยังเนาะพี่น้องพี่น้องฮู้จักบ่บอกสาวจุ๋มแหน่เด้อค่ะ นี่บ่ของปล่อยน้ำเพิ่นพี่น้อง ก๊อกน้ำ เบิ่ง เบิ่งอันนี้ทุ่งนา เบิ่งหญ้าไหม โอ้ยหญ้าคักหญ้าแน่แท้ พี่น้อง โอ้ข่อยบ่ได้ใส่ บรรยากาศรอบๆสวนเพิ่นเนาะพี่น้อง การศึกษามาเบิ่ง ศึกษาดูงานหน่อยหาได้มาเฮ็ดเนาะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นล้อมไว้อย่างดีเลย มีตาข่ายพร้อม เพิ่นให้ เพื่อแต่งขึ้น เนาะ โอ้ หญ้าอย่างหลายเลย
ใช่อันนั้นอิหยังขอไก่เตะ
ขอไก่ว่ามีไก่หรอก
พี่น้องกำลังสิเริ่มปลูกเนาะมันบ่ทันจอหนูนะพี่น้องบ่ได้บ่เห็น
มันท่านมี ผู้นั่นนี่คือ
พามาเบิ่งเพิ่น
ทางพุ่นต้นมะม่วง
ปลูกมันเป็นจอหนู
สระเพิ่น
ไปสัมภาษณ์เพิ่นในทางเพิ่นดีกว่าครับผมเจ้าของเพิ่น สัญญาณระบบน้ำ น้ำเพิ่นก็
เออ
น้ำดีอยู่เดะเนาะ
น้ำดี
น้ำดี
สงสัยเพิ่นออกตลอดอันนี้
ออกตลอดล่ะน้ำเพิ่นนี่เบิ่งเพิ่นปลูกเนาะเพิ่น
เออ อันนี้ขึ้นบ่อผักบ่อผักเพิ่นบ่นี่
อันนี้ก็เป็น นี่เพิ่นพักไว้หน่อยหนึ่งมั้ง อันนี้ก็ใช้รถอีแต๊กสิปั่น
ใส่รถแต๊กๆปั่นเอา
เนาะครับ ครับไปทางคนเนาะ
บ่แม่นโซลาร์เซลล์ ใส่รถแต๊กๆปั่นเอานึกว่าโซลาร์เซลล์เนาะพี่น้อง เพิ่นใส่รถปั่นเอา เบิ่ง โอ้ยบรรยากาศรอบๆ แต่เรื่อง เนาะ มาต่อค่ะพี่น้อง คือ เที่ยอย่างเนี่ย
พี่น้องแม่นหยังนี่
เอาพี่น้องเที่ยอย่างเนี่ย
เจ้าของเพิ่นบ่อยู่บ่ได้ถามเพิ่นเนาะครับ
อยู่เลาะเฮียนเพิ่นก็มี
โอ้นี่แม่หน่วยเป็นจั่งซี้มันแม่นหยังนี่
ต้นอันนั้นบ่ไอ้ต้นหยังวะที่เขาอัน
โอ้บ่จักเด้อนี่ นี่แหม
ต้นหยังพี่น้องผู้ใดรู้จักแหน่นี่ค่ะ
หมากอิหยังน้อ เพิ่นบ่ได้มีชื่อบอกเลย
ตรงเบิ่ง นี่ไหมพี่น้องหน่วยจะเป็นแบบนี้
มันเป็นหน่วยแบบว่า
นี่ หน่วยต้นหยังคะนี่ ผักสาบก็บ่แม่น ผักสาบบ่
เออคือจั่งผักสาบนี่
แม่นบ่
แม่นๆ คือจั่งผักสาบนี่
เออ คือเคี่ยผักสาบนะพี่น้องภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหยังเนาะ แต่ทางอยู่ทางบ้านเอิ้น
ดา เป็นหน่วยประมาณนี้
ผักสาบมันขึ้นอยู่นำตามป่าไหมพี่น้อง
สีดาก็หอมสีดาดกเด้นี่ดกหน่วยดกเลยนี่
นี่ เบิ่งกะเพราเพิ่น
ผักสาบล่ะคือจั่งเห็นอยู่เคยเห็นนะเพิ่นเอามาปลูกอยู่แต่ว่ามาปลูกนี่ผักสาบ
เออ ผักสาบ
โอ้บ่สีดาหลาย
อันนี้กะเพราพี่น้องเบิ่งแหน่กะเพราเพิ่นเอ้ยอย่างงาม เบิ่งหน่วยพี่น้องว่าหน่วยผักสาบบ่คะนี่ นี่ไหม นี่ก็แม่นผักสาบหรอกเขาว่านี่งามมันนี่ อุ้ยผักค่ะ ชะอมผักพูดเพาะพี่น้องเบิ่งยอดอุลัวกินกับส้มตำไปได้แซ่บแล้วก็ไปทอดใส่ไข่เนาะค่ะกินกับน้ำพริกกะปิคือสิแซ่บเนาะพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศเบิ่งถนนเพิ่น หอทางบ้านกัก เบิ่งบักฮง อ๋อช้อนดอกบักฮง ดอกบักฮงพี่น้องเบิ่งนะ ต้นบักฮง อะไร อันนี้ฝรั่ง อันนี้ฝรั่งพี่น้องเบิ่ง เป็นแถว เป็นแถวอยู่ค่ะพี่น้อง ได้อยู่เด้อพี่น้อง เชิญ เออพี่น้องพี่ หลายหน่วยเลย
หลายอยู่ติ
หลายอยู่ หาไปเรื่อยๆ จะได้อยู่ นี่ก็ต้นข้าว
ก็ได้หลายแล้ว
ฟังพุ่นบ่